สวัสดีครับ พบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ วันนี้ผมได้กลับมาที่สาขาไม้ผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ออกจากไม้ผลไป นานน่าจะ 20 กว่าปีนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไปไปมาๆนะฮะแต่ 10 ปีหลังนี่แทบจะไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ ก็ผมอยู่กับ พี่พิกุลนะครับ ซึ่งเป็นคนเก่าแก่นะครับ ตั้งแต่เปิดไม้ผล ใหม่ ๆ เลยนะพี่พิกุลก็อยู่ที่นี่แล้ว ทีนี้เราอยู่ที่ต้น ของลิ้นจี่พันธุ์นครพนม1นะครับ ซึ่งพันธุ์นี้นะครับ เพื่อนผมนะครับ ซึ่งเป็นไม้ผลรุ่นสีด้วยกันนะฮะคุณอดุลนะครับ ก็ ส่งกิ่งพันธุ์มาให้นะครับ3ต้น ผมก็มอบให้กับทางสาขาไม้ผลปลูกในปี 58 นะครับ มาถึงวันนี้นี่ปี 68เลยนะครับ อยากถามพี่พิกุลนะฮะการออกดอกติดผลก็เป็นยังไงบ้างครับ นะครับ
การออกดอกติดผลนี่รู้สึกว่าจะ ติดผลดี
ครับ
แล้วก็ผลโตเป็นที่น่าพอใจครับ
ครับ ออกตลอดไหม
เนื้อ ออกตลอดทุกปีครับ
โอ้ออกทุกปีเลยนะความจริงพันธุ์นครพนมเนี่ยนะครับ เป็นลิ้นจี่ที่ต้องการอากาศหนาวเย็นไม่มาก นะครับ ซึ่งภาคเหนือเราโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายเนี่ยนะครับปลูกได้สบายๆเพราะว่าอากาศหนาวเย็นของเราเนี่ยเพียงพอ และที่สำคัญก็คือเขา เก็บเกี่ยวก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
ออกก่อนเก็บเกี่ยวก่อนจะเห็นว่าต้นนี้นะครับเดี๋ยวลอง ดูนะอันนี้กำลังติดผลนะครับน่าจะเกือบ2 เซนแล้วนะครับ อันนี้ปกตินี่เก็บประมาณเดือนไหนเนี่ยคุณ เมษาใช่ไหมประมาณนี้
เออ
หลังสงกรานต์เนี่ย
เมษาละลังสงกรานต์ครับ
ประมาณหลังสงกรานต์นะฮะหลังสงกรานต์ซึ่งปกติลิ้นจี่พันธุ์ฮงฮวย ซึ่งปลูกทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเก็บประมาณต้นพฤษภาเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะอันนี้ต้นนี้กำลังออกดอกนี้ก็ออกดอกสวยเลยนะครับนะออกดอก ได้เต็มต้นนะพันธุ์นครพนมนะครับผมว่าถ้าใครชื่นชอบ ลิ้นจี่นะครับ พันธุ์นครพนม นะครับ ก็เป็นลิ้นจี่ที่น่าสนใจที่จะปลูกในภาคเหนือตอนบนนะครับ ครับต้นลิ้นจี่ที่ ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าผมนะที่ปลูกในกระถางนะครับ ต้นเล็กๆแล้วออกดอกเนี่ยนะครับ ก็คือ ลิ้นจี่พันธุ์นครพนม1นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้เห็นต้นใหญ่ที่สาขาไม้ผลแล้วนะครับต้นนี้ปลูกในกระถางนะครับ ก็สามารถที่จะออกดอกติดผลนะครับ ได้นะฮะแต่เห็นว่า พันธุ์นี้น่าสนใจน่าสนใจตรงไหนน่าสนใจตรงที่ว่าเขาต้องการอุณหภูมิที่ไม่ต้องต่ำมากนักถ้าเทียบกับพันธุ์ทางภาคเหนือเช่นพันธุ์ฮงฮวยนะครับพันธุ์จักรพรรดิเนี่ยต้องการอากาศหนาวเย็นมากถึงจะชักนำการสร้างตาดอก แต่ว่าลิ้นจี่นครพนมเนี่ยไม่ต้องการอากาศหนาวเย็นมากนักก็ออกดอกได้และที่สำคัญก็คือจะเก็บเกี่ยวก่อนพันธุ์ฮงฮวย ซึ่งเป็นพันธุ์ของทางภาคเหนือนะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจแล้วก็รสชาตินี่ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกับลิ้นจี่พันธุ์ฮงฮวยเลยนะก็อยากแนะนำนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเรื่องของลิ้นจี่ นะครับ พันธุ์ลิ้นจี่นครพนม1นะครับ เป็นพันธุ์ที่อยากแนะนำให้ปลูกนะครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เกษตรสุข by Pawin นะครับ เราจะนำสาระดีๆ ในเรื่องของการเกษตรมานำเสนอให้กับผู้ชมนะครับ